是什么味道？
รู้เลย
รู้เลยว่า
嗯，是，他知道了。
กุหลาบกาฬสินธุ์
อ่
啊，
ใช่ไหม
า
ถูกต้อง
โอ้แต่กลิ่นแบบ
好的。
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะครับห้ามกระพริบตาหรือว่าห้าม
嗯，啊，ห้ามยิ้ม
ห้ามครับ
ห้ามยิ้ม
嗯，ห้ามหัวเราะ
หนึ่งสองสาม
两个人都好努力哦，好努力哦，好努力啊！ <laughs> 说说看，
<laughs>
พี่เนททำหน้า
ถาม
นี่อ่านอ่านข้างบนอ่านข้างบน
任选两个香味，分别说出根据这个香味想到关于对方的事情。
อุ้ยไม่ได้
อืม
OK，
อ่า
呃，รู้เรื่องแล้วใช่ไหมอ่าโอเค
โอเคครับ เลือกกลิ่นน้ำหอม
กลิ่นน้ำหอม
嗯，
มาสองกลิ่นแล้วบอกเล่าเรื่องราวของกลิ่นนั้นที่เกี่ยวกับของอีกคน
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะอืม
กลิ่นน้ำหอมมาสองกลิ่นเหรอ
เออคนละหนึ่งกลิ่น到时候我先来，嗯
ครับพี่เน้นเลือกชัดเจนครับ
嗯。
กุหลาบกาฬสินธุ์
ว่าละ
哎，
ว่าละโอ
<laughs>
<laughs> 毫无悬念，呃，
เคได้ได้
ใช่ครับผมใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่าอย่างเช่นคือเราก็เคยให้ดอกกุหลาบน้องแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็เคยบอกกับพี่ๆแฟนคลับว่าเราเหมือนกับเปรียบน้องเป็นเหมือนกับดอกกุหลาบ
就是格拉辛的玫瑰啊，嗯，哦，因为他我们和粉丝也说过了，我觉得苏苏就像玫瑰，เพราะว่าอะไรคะ
ใช่ อืม เพราะว่าจริงๆอะไม่มีเหตุผลครับผมว่าทำไมถึงเปรียบให้น้องเป็นดอกกุหลาบแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออมันเหมาะสมดีใช่
嗯，哦，对，没有没有理由，就是觉得合适啊。
อืมส่วนของ
OK，嗯，
อืม
เจมอะเจมรู้สึกว่าพี่เนทอะเหมาะกับกลิ่นนี้
อ๋อ
อืม
กลิ่นสดชื่น
他觉OK，他觉得那适合这种叫什么夏日热恋，ใช่ไหมคะ
อ่าซา
อ่
อ่า 夏
เซ
า
日热恋，
ซายูเรี
日热恋，
อืม
ย
嗯，呀ออกเสียงยาก
ทำไม
อ่าครับผมก็
OK，是觉得清新的味道。
ก็เพราะเพราะว่าแบบว่าคือพี่พี่เดชอะจะเป็นคนที่แบบว่าชอบฉีดน้ำหอมกลิ่นแนวแนวนี้
อ
อยู่แล้วกื
ม
啊，
ลิ่นเอ่อกลิ่นแบบแนวแบบ bright bright fresh fresh อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าพอดมกลิ่นเนี้ยแบบจะคิดถึงพี่เนทตอนที่แบบว่าเหมือนกับเพิ่งฉีดน้ำหอมเสร็จ
嗯，
อืม
หรือไม่ตัวไปยิงมั้ง
อ่าค่ะ อ่
อ่
ใช่อะไรเงี้
าค่ะ
า
ยก็ก็เลยจะรู้สึกว่าจะคิดถึงกลิ่นนี้
อืม ค่ะ因为网哥的香水。
好的，好，
อ่า
ถามว่า
ถามว่า
คำถาม
嗯，这个不会和上次一样的质量吧？有可能，嗯。
อ่าเมื่อเช้าอยู่บ้านหรือเปล่า
你今天早上在家吗？
เมื่อเช้าอยู่บ้านหรือเปล่า
嗯，OK，
อยู่ครับ
在家。
กลัวมันช็อตไม่ใช่เหรอ
อยู่บ้านถ้าช็อตแปลว่าเครื่องเสีย
嗯，在家。如果他啊，如果他他电我，就说明他是坏了的啊。
พูดเลย แต่ตื่นเต้นนะเอาจริง
但是我有点怕啊，怕它是震动还是还是电。
อ่ะได้แล้วเห็นไหม
哦，是的，ว่าจริง 啊，รู้
จริงอ่
อ๋อ
แล้ว 啊，说说明他骗人了哈，โกหก了哈。
า อ่าไม่ได้โกหก
เขาจะตอบว่าใช่
ไม่ได้โกหกครับน่ารักน่ารัก
没有没有，啊，是可爱的。我刚才问他你骗人吗？他那个嗯
ไม่ไอ้
啊，没有没有没有。
ไม่ไอ้เครื่องอ่ะมันมีแบบช็อตหรือไม่ไม่ช็อตยังพอแบบว่าว่าได้นี่เมื่อกี้แบบครับผมเมื่อกี้
哦哦，他说你刚才是，
เมื่อคืนอยู่บ้านปะครับ
你昨天晚上在家吗？
เมื่อเมื่อเมื่อคืนอยู่บ้านไหมอยู่ครับ
哦，อยากรู้เหมือนกัน 在家在家啊，OK。姐妹们，我们现在在呃九百的销量了啊！我们的每每货每买一单都可以得到他们的拿着玫瑰花的独家小卡，独家小卡的，大家都可以去 get 一下。如果你想要四张小卡的话，我们四个味道都都都买的话，就会 all in 哈。大家可以冲一冲。南疆，
เนี่ยไอ้ครั้งก่อนที่เจมเล่นก็นานแบบนี้
嗯，哦，之前也是很长时间，嗯，
ใช่ มันขึ้นไหมฮะ
时间好长啊，嗯。
ขึ้นขึ้น
嗯嗯
อืม
嗯嗯嗯，เราเราเราปิดเราเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ我们给他ขอโทษนะคะอ๋อ
ได้ครับ แล้วช็อต
ช็อต就แสดงว่าโกหกเมื่อคืนไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่บ้าน
说明昨天晚上没有在家。
พิมพ์ชื่ออีกฝ่ายในโทรศัพท์ว่าอะไร
ว่าอะไร
嗯
ครับของเจนก็เป็นตัวเน็ต
啊
N E T แล้วคือจะ
啊，就是个N E T，嗯
ใช่แล้วคือแบบว่าคือคนที่แบบชื่อตัว N นำหน้าก็จะมีแค่ชื่อพี่เน็ตแค่คนคนเดียวที่อ่าที่เขียนว่า
哦
N E T อะไรเงี้ยใช่
哦，但是他手机里面 N 开头的只有 Net 一个人，
ใช่
ครับผม
ถ้าคนอื่นเป็น N จะทำไงดีอะ
จริงๆอ่ะถ้าเผื่อคนอื่นเป็น N จะเขียนเป็นตัวภาษาไทย
啊，如果别人是这个 N 开头，就是泰语
ใช่ครับ แบบในการหาแบบแต่ละละละ
啊，
อืม
คนนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ，所以 N 只有 Net 一个人。
ก็จะชื่อเน็ต
ครับ
OK，
ของผมว่าของผมน่าจะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมก็อะไรนะ
嗯
เจมส์
J ไม่เจ
嗯
เอส น้องชายคนโปรดยังไม่ได้เปลี่ยนครับผมใช่
อ๋อ
啊，他写的还是之前的那个哈，没有换过，一直都没有换过。如何？嗯
อืมหากทะเลาะหรือว่าโกรธอีกคนจะเลือกวิธีง้อคืนดียังไงอันนี้คือ
อืม
อ่ะ
ถามเจมส์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคก็แบบว่าถ้าเผื่อสมมติว่าเราไปทำให้ใครโกรธหรือว่าใครแบบไม่พอใจเราอะไรใช่ไหมครับคือเจมส์จะแบบ
อืม
คือเหมือนเราจะต้องคิดคิดคิดก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะไปทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบคือมันอาจจะแบบเป็นการง้อเพื่อที่จะให้เขาหายโกรธเราแต่บางบางทีมันอาจจะมีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นว่าเราควรจะไปง้อไหมหรือว่าเราควรที่จะแบบเข้าไปคุยด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับ
嗯。อ๋อใครใครโมโหใครใครใครจะโมโหใครจะไป
เอา
谁谁
โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาคุณอยากคุณ
生气
เอาพอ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 
อยากอะไร
啊？
ปูจูจุบ
ฮะ
是不是能过？
ฮะ
อะไรนะ
是不
จูจูจุบอ่าคุณ
จูจูฮึบ
啊
เลือก
ให้พี่เนยโกรธก่อน
โกรธก่อน
เอาโกรธก่อน
啊
โกรธ
พี่เน็ตเออ我们เน็ตกด 生气啊เออกดก็ได้
โกรธอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
แล้วผมต้องทำยังไงนะครับ
ลงง้อเขาตอนที่ใช้ตัวนี้กับตัวนี้เออโอเคค่ะเริ่มได้เลยค่ะ
อ๋อง้อเขา อ๋อ ไม่ไม่คือจินต้องใช้อันนี้ง้อ
他说你直接给我，我要拿这个来哄你。
เป็นไรอ่ะ โอ้วันนี้อารมณ์ไม่ดีหรอ
今天身心心情不好吗？
นี่
这个
ดมนี้สิ
来闻下。
กลิ่นกุหลาบกาฬสินธุ์
哦，是加性玫瑰，
จะได้อารมณ์ดีขึ้น
呃，心情就会好。
เป็นไง
怎么样？
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
นี่ acting ดูมันดีดิ
谢谢。
อ่า
<laughs> อันนี้กุหลาบไม่ต้องให้เลย
โอ้โห
เออดีมากดีมากดีมากอ่า玫瑰都没有用，一一个
รู้เลยช่ำชอง
一个东西就哄哄好了，太哄哄了吧？ <laughs> อันนี้คือ
โกรธผมผมโกรธไม่ได้นานหรอกครับ
哦，但是我不会那么是久的生气的。
อืม ค่อยๆสร้างสัมพันธ์กับรักแรกพบ
嗯
แบบว่าเชื่ออันไหนมากกว่ากัน
อืม
嗯
จริงๆก็ค่อนข้างที่คือจริงๆรู้สึกว่าเชื่อทั้งสองอย่างครับผม
啊，两个都相信
ใช่เพราะรู้สึกว่าค่อยๆสร้างมันก็เหมือนกับอารมณ์ว่าเราเริ่มจากการเป็น อ่าพี่น้องหรือเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้
เป็นคน
อ่า
ยเป็นค่อยๆค่อยๆเหมือนกับอ่ะถ้าเรารู้สึกดีก็ค่อยๆพัฒนาไปครับผมแต่ว่ารักแรกพบก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเห็นคนนี้แล้วเรารู้สึกชอบเลย
啊哈，
ใช่แต่รู้สึกอ่ะถ้าให้เลือกระหว่างสองอันนี้ผมเลือกค่อยๆสร้างความสัมพันธ์แล้วกัน
嗯，他说其实两个都可以，有可能会发生，是不是？但是的话呢，如
เอ๋ โอเคไหมครับโอเค
เห็นไหมครับ
one two three one อันโมตัง
ดู ที่ วานอันมุมตา